ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน พ้นวันที่ 6 เมษายน คนผียังต้องหลบ นางมาไล่ นางในที่นี้คือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้า นางฟ้าแม่ทูลหัวของคุณนั่นแหละ ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในโชคชะตา ครับผม คนก็คือคน ผีก็คือผี ครับคนทั้งคนทั้งผีคอยกลั่นแกล้งในโชคชะตาของชาวราศีเมถุนมานาน ฉันไปทำอะไรให้เธอหรือยังไง ชาวราศีเมถุน โกรธแล้วใช่หรือไม่ ถ้าโกรธแล้วท่านคอมเมนต์ลงมาเลยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับกันก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้เล่านะครับผม ในดวงชะตาของชาวราศีเมถุน พ้นกับวันที่ 6 เมษาไปเนี่ย ครับ คนที่คอยกลั่นแกล้งอิจฉาให้ร้ายต้องหลบ เพราะว่าอะไรกลัวด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่าน เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างมาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค และเมื่อมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ดีเข้ามาก้ำกาย ท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ครับผมและผีล่ะครับผมผีจากคนตายไปก็เป็นผีนะครับผมเป็นคนอิจฉาก็ยังขี้อิจฉาอยู่เหมือนเดิม เรามันไม่เปลี่ยนไปหรอกมันก็เป็นผีขี้อิจฉา ครับผมสิ่งต่างๆก็คอยกลั่นแกล้งคนอื่น คอยดูถูกเหยียดหยามดูถูกเหยียดย่ำเห็นคนอื่นแย่ต่ำต้อยมันสะใจ มันดีใจมันมีความสุขเห็นคนนี้เขามีความทุกข์โอ้โหมีความสุขเหลือเกินยิ้มหัวเราะล่าหัวเราะลั่นสนุกสนานมีความสุขมันจะเจ๊งแล้วมันจะพังแล้วโอ้โห มีความสุขเหลือเกินผีประเภทนี้นะผมนางมาไล่ เพื่ออะไร เพื่อที่มาข้องเกี่ยวกับตัวท่านเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยผีตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นผีสิ่งต่างๆที่เข้ามาจะต้องหลบเพราะว่านางเข้ามาช่วยเสริมดวงชะตา ดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วย ชะตาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงสุขสมหวังดังใจหมายจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีในเมื่อนะผีไม่ดีมันออกไปเนี่ยมันหลบไปเนี่ยคนไม่ดีหลบไปท่านยังมีความสุขไหมครับ ครับจะมาหลอกเงินแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาต่อให้ท่านรู้ทันมันก็ทุกข์นะ นะครับมันก็ทุกข์นะมันไม่ใช่เรื่องของเราที่เราจะไปนั่งเฝ้ากังวลแก้ไขตลอดเวลาสู้ไปอยู่กับคนดีๆผีดีๆ ที่นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองมาให้ ครับทำแต่คุณงามความดีไม่ขี้อิจฉา ไม่ใส่ร้ายกลั่นแกล้งคนอื่นครับมันว่างกันหรือยังไง ครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะครับ ท่านควรที่จะต้อง ครับอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆ แล้วอยู่ด้วยดวงชะตาของคุณเอง นะไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยคนหรือผี ครับอยู่ด้วยตัวของเราเองครับผมไม่เป็นหนี้บุญคุณใครอ่ะ ครับเรารวยด้วยของเราเองไม่เห็นจะต้องถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านแล้วไปขอผีเลย ครับผมพอเสร็จปุ๊บมันก็จะทวงหนี้ ครับผมทวงหนี้ที่เราได้ไปท่านคิดเหรอมันให้ฟรีๆ ไม่มีนะครับผีที่ให้ฟรีๆเนี่ยครับผมเพราะฉะนั้นบางคนถูกรางวัลที่1แล้วไม่ได้ใช้เงินนะ มันเอาไปอยู่ด้วยนะครับรางวัลที่1ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นครับพ้นวันที่6เมษายนไปชาวราศีเมถุน
ดวงชะตาราศีเมถุน ราศีเมถุน เป็นราศีที่มีลักษณะเด่น ด้านการสื่อสารความคล่องแคล่ว และความอยากรู้อยากดวงชะตาของชาวราศีเมถุน มีแนวโน้มที่น่าสนใจในหลายด้านทั้งการงานการเงินโอกาสใหม่ๆ และความรักมาดูกันว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้าง ลักษณะทั่วไปของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และมีพลังงานเต็มเปี่ยมความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะพุ่งสูงขึ้น ทำให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ มากมาย อยากทำอะไรหลายๆ อย่างพร้อมกันแต่ต้องระวังไม่ให้กระจัดกระจายจนเกินไปการจัดลำดับความสำคัญจะเป็นสิ่งสำคัญมากในเดือนนี้ ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีเมษจะส่งผลให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกล้าแสดงออกและพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตัวเองในระยะยาว อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรในราศีกุมอาจทำให้คุณรู้สึกกดดัน หรือมีความรับผิดชอบมากขึ้น คุณอาจต้องเผชิญกับงานที่ท้าทาย หรือต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญแต่นี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความสามารถและพิสูจน์ตัวเอง ด้านการงาน ในด้านการงานเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีเมถุน คุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานมากขึ้น อาจได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์สำคัญ หรือเป็นหัวหน้าทีมในงานใหม่ๆ นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเป็นจุดเด่น ในการทำงานคุณอาจมีไอเดียใหม่ๆ ที่สามารถนำมาปรับปรุงกระบวนการทำงานหรือแก้ปัญหาที่เรื้อรังมานานอย่าลังเลที่จะนำเสนอความคิดของคุณแม้อาจจะดูแปลกใหม่ หรือท้าทายในตอนแรกแต่มันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการพัฒนาองค์กร อย่างไรก็ตามความกระตือรือร้นของคุณอาจทำให้คุณรับงานมากเกินไประวังการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน จนเกินกำลังควรเรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญและบริหารเวลาให้ดีการทำงานอย่างมีระบบ และมีแผนจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือสัมภาษณ์งานทักษะการสื่อสารที่โดดเด่นของคุณจะช่วยสร้างความประทับใจให้กับผู้สัมภาษณ์ได้เป็นอย่างดีแต่ควรระมัดระวังไม่ให้พูดมากเกินไปจนดูเป็นคนโอ้อวด ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบสำหรับชาวราศีเมถุนแม้ว่า จะมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นแต่ก็มีแนวโน้มที่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเช่นกัน ดาวพฤหัสบดีที่โคจรในราศีเมษจะส่งผลดีต่อการเงินของคุณ คุณอาจได้รับโบนัสเงินรางวัล หรือมีโอกาสทำงานพิเศษที่สร้างรายได้เพิ่มนอกจากนี้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณอาจนำไปสู่การคิดค้น ผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ ที่สามารถสร้างรายได้ในอนาคต อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ในราศีกุมอาจทำให้คุณต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด หรือภาระทางการเงินที่เพิ่มขึ้นอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านค่ารักษาพยาบาล หรือการลงทุนในการศึกษาหรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ สิ่งสำคัญคือการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ควรจัดทำงบประมาณและติดตามค่าใช้จ่ายอย่างใกล้ชิดหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือซื้อของที่ไม่จำเป็นการสร้างเงินออมและการลงทุนระยะยาวควรเป็นเป้าหมายสำคัญในเดือนนี้ สำหรับการลงทุนควรระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจแม้ว่าจะมีโอกาสที่น่าสนใจเข้ามาแต่ก็อาจมีความเสี่ยงแอบแฝงอยู่การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่มีประสบการณ์จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีเมถุนดาวพฤหัสบดีที่โคจรในราศีเมษ จะส่งเสริมให้คุณมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามามากมาย ทั้งในด้านการงานการเงิน และการพัฒนาตนเอง ในด้านการงานคุณอาจได้รับโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งรับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญ หรือได้ทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในวงการนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและสร้างเครือข่ายทางวิชาชีพ ควรใช้ทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณในการสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับผู้อื่น ในด้านการเงินอาจมีโอกาสในการลงทุน หรือสร้างรายได้เสริมที่น่าสนใจ เช่นการเริ่มธุรกิจเสริมการลงทุนในตลาดหุ้น หรือการซื้อสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มเพิ่มมูลค่าในอนาคตแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจ นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองเช่น การได้รับทุนการศึกษาการเข้าร่วมสัมมนาหรือฝึกอบรมที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพ หรือโอกาสในการเดินทางเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ควรเปิดใจรับโอกาสเหล่านี้ เพราะมันจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ที่มีค่าสำหรับอนาคต อย่างไรก็ตามการเลือกรับโอกาสที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ควรรับทุกโอกาสที่เข้ามา โดยไม่พิจารณาให้ดีควรประเมินว่าโอกาสนั้นสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของคุณหรือไม่และคุณมีทรัพยากรเพียงพอที่จะรับมือกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นหรือไม่ ด้านความรัก สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการสื่อสาร และความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมให้คุณและคู่ครองมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากขึ้น อาจเป็นเรื่องเป้าหมาย ในชีวิตแผนอนาคตหรือแม้แต่ปัญหาที่ค้างคาใจมานานนี่เป็นโอกาสดีในการสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น